สวัสดีครับ สวัสดี โค้งสุดท้ายของงวดนี้เนาะก่อนหวยจะออก วันนี้ หวยจะออกวันนี้ อันนี้ก็ ดูกันไปแล้วเนาะ บางคนน่าจะซื้อไปแล้วแหละ คิดว่านะ ปักหมุดมาเมื่อวานนี้ก็กลับดึกกลับถึงดึกเนาะ ก็ กลับมาก็หลับเลยไม่ได้ทำก็มาทำตอนเช้านี่แหละ ยังมีเวลาอยู่ ก็ เท่าที่เห็น ก็เป็นรูปเดิม รูปเดิมเลย จากงวด มันมี งวดเก่าอยู่ นะ งวดวันที่1สิงหา งวดวันที่1สิงหา ก็รูปเดียวกันเลยก็ปีมา1สิงหาออก3ตัวบนเนาะ594และล่าง14 594และ14เนาะ เราก็ปีมาเลย ก็ปีมาก็ น่าจะ เนาะ ก็มีความส่วนตัวผมนะก็มีมันก็ น่าจะเป็นคล้ายๆเลขเดิมแหละคล้ายๆเลขเดิมน่าจะเป็นเหมือนเลขเดิม594แล้วก็14แต่มีความต่างอยู่รูปมีความต่างอยู่ ต่างกันอยู่นิดนึง ในเมื่อมันมีความต่างอยู่นิดนึงเราก็มาดู เห็นไหม16 16 กันยานะวันนี้นะ มีความต่างอยู่จะเหมือนกันหมดเหมือนกันเดะแต่มีความต่างอยู่ตัวหนังสือที่นี่นะ นี่คำว่าคลิกที่นี่อันนี้ที่นี่คือเขา หัวมุมตรงนี้หัวมุมตรงนี้นะ ดู นะ1สิงหาไม่มีนะ1สิงหาไม่มีตัวหนังสือตรงนี้ แต่ว่ารูปอันอื่นน่ะเหมือนกันหมด มีความต่างอยู่นิดเดียว มีความต่างอยู่นิดเดียว ในเมื่อมันมีความต่างอยู่นิดเดียว ก็594ก็อาจจะเหลี่ยมเป็น593ได้ไหมหรือเป็น595รางวัล เหมือนแต่ต่างนิดเดียวเหมือนแต่ต่างนิดเดียวก็จะคงจะ เนี่ย มีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ มีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้นะ งวดนั้นออก594แล้วก็14ก็เหมือนเดิมเราก็ดูลักษณะเหมือนไอเนี้ย ก็เป็น1ใน4นั่นแหละ ดูลักษณะวงกลมนะก็เป็น1ใน4 1ใน4ก็ออก14 อย่างนั้นเลย หรือวันนี้เราก็14ไปเลยจัด14ไปเลยอะไรเงี้ย เนาะส่วนตัวผมก็ชอบอยู่นะ14นะ เพราะว่า14ก็ มาเข้ากับตรงนี้นะ มาเข้ากับลักษณะของรูปสลากเนาะก็ยังไม่เคยได้พูดไป ก็ ที่เคยดูกันก็ จะดูตัวเลขแต่ตรงนี้เนาะตรงนี้ สองจุดนี้เนาะแต่ที่มีความคล้าย14ก็ ดูตรงนี้ดูรักแร้ของคนกลางนี่ฝั่งนี้เป็นเลข1นะตรงนี้นะลักษณะคล้ายๆนะตรงนี้เป็น4เห็นไหมตรงที่เป็นช่อง เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะเหมือน4ตรงนี้เป็นขีดเลข1อยู่ นะ ส่วนตัวผมชอบอยู่นะ14แล้วก็ ที่บอกว่า593ที่บอกว่ามันคล้ายๆนะแต่มัน593ก็เพราะว่าผมมาเห็นตรงเขาเปลี่ยนในหน้าปกนี่แหละ หน้าปกแฟนเพจนี่แหละก็เห็นไหม ช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม นี่คือ คำ ไอ้ขวัญประจำของสำนักงานเขาเลยสำนักงาน ที่ตั้งสำนักงาน มีใครรู้ไหมที่ตั้งสำนักงานนี่ที่ตั้งสำนักงานนี่359นี่359แล้วก็มาดูเห็นตรงนี้ไหมก็บอกว่าคลิกที่นี่ที่นี่แหละที่ไหนนะก็ที่ที่ออกรางวัลเนี่ยที่ที่ออกรางวัลเนี่ย เห็นไหม หนึ่งวันนี้เนี่ยก็ที่ออกรางวัลเนี่ยคลิกที่นี่ในความคิดผมนะ คลิกที่นี่ก็เป็นแล้วมีความคล้ายเหมือนเลขงวดนั้นด้วยเลขงวดก่อนนู่นน่ะที่เป็น594ใช่ไหมแต่มันมีต่างอยู่นิดนึง594เอาตอนนี้จะเป็น593 359อะไรเงี้ยวนๆเอานะตรงนี้นะ ส่วนตัวผมก็ประมาณนี้
你看，
ก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย
对不对？
โอเคเนาะสั้นๆ โอเคยัง โอเคเนาะ ส่วนปกสลากปกสลากก็เหมือนเดิมเราก็ถ้าตรงๆตัวเลขตัวนี้ก็มีความคล้ายๆอยู่เนาะ แล้วก็มี ก็ นี่แหละตรงนี้แหละมีแค่นี้แหละตัวเลขก็เห็นอยู่แค่นี้ไม่ต้องแปลอะไรมากมายหรอกเพราะว่ามันจะสับสนไปเอาไว้งวดหน้าเอาไว้งวดหน้าเรามาค่อย ว่ากันใหม่ยังไงก็งวดนี้วันนี้ก็ขอให้ ทุกคนโชคดี มีกำไรกันทุกๆท่านคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้างวดหน้าสวัสดีครับ